กับหัวแปลงมาแล้วครับกับ zoomlion นะครับรถขนาดกลาง สองร้อยสิบ แรงม้า นะครับมีจำหน่ายในประเทศไทยพร้อมอะไหล่และบริการหลังการขายครบครันนะครับ เรามาดูการทำงานกันนะครับ ปีนี้อ้อยสวยนะครับปีนี้อ้อยสวย นะครับ ร่องแคบสุดที่รถคันนี้เข้าได้ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ หนึ่งจุดสอง เมตร นะครับสามารถตัดได้สบายนะครับ ดูกันชัดๆไปเลย ครับการกินอ้อยนะครับจากเกลียวแบ่งอ้อย เครื่องยนต์ แรงดีไม่มีตกนะครับไม่มีโหลดเลย นะครับ ชุดสะพานหางการลำเลียงค่อนข้างดี นะครับนิ่มนวล ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้โดยทีเดียว นะครับ เหมาะกับเกษตรกรไร่อ้อยนะครับ ที่มีแปลงขนาดเล็กไปถึงขนาดกลาง นะครับ นี่ครับพัดลมทำความสะอาดก็ เป่าใบออกได้ดีนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋ว zoomlion ชื่อนี้มาแน่